ผลการตรวจเลือดจากทางแลบออกมาแล้วนะครับ เราพบเชื้อ เอช ไอ วี ในร่างกายคุณ ตอนนี้คุณอยู่ในระยะป่วยเป็นเอดส์ครับ
ไม่จริงใช่ไหมคะหมอ ฉันจะเป็นเอดส์ได้ยังไงอ่ะฉันเลิกกับแฟนมาตั้งนานแล้วนะ
ถึงเลิกไปนานแล้ว แต่เป็นไปได้ว่าร่างกายของคุณอาจจะมีเชื้อตั้งแต่ตอนคบกับแฟนครับ แต่ร่างกายคุณแข็งแรงเลยทำให้ไม่ออกอาการ
ไม่จริงอ่ะ ไม่จริง
ตอนนี้ผู้ป่วยดูแลตัวเองและรักษาตามอาการได้ครับ แต่ระวังอย่าให้ติดเชื้อ
ฮัลโหลฟ้า ฉันไม่ไหวแล้วอ่ะ
พึ่งแกเป็นอะไร
แกมาหาฉันหน่อยได้ไหม
พึ่ง แกเป็นไรอ่ะร้องไห้ทำไม
ฟ้าฉันไม่ไหวแล้วอ่ะ
ใจเย็นๆมีอะไรบอกฉันได้นะ ไม่เป็นไรแกไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตั้งสติดีๆนะแก ค่อยๆเล่าให้ฉันฟัง
ถ้าฉันบอกแกอ่ะแกจะไม่รังเกียจฉันนะ
อืม
วันนี้ฉันไม่ตรวจโรคมา ฉันเป็นเอดส์อะแก
หมอบอกแกเหรอ แกไปตรวจมาแล้วใช่ไหม
ใช่ ฉันไปตรวจที่แลบแถวบริษัทมา
แล้วนี่แกเป็นได้ไงอ่ะ แกก็ไม่ได้
ต้องเป็นในกิจแน่ๆอะที่ทำให้ฉันเป็นแบบนี้
แต่แกก็เลิกกับมันตั้งนานแล้วนะพึ่ง
ตอนนั้นในกิจมันต้องแอบนอกใจฉันไปทำอะไรแน่ๆอะแต่ว่าเชื้อฉันเพิ่งตรวจเจอวันนี้ ฉันขอร้องนะแก ฉันไม่รู้จะคุยกับใครแล้วอ่ะฉันก็มีแค่แก ฉันขอร้องนะแกอย่าไปบอกใครได้ไหม สวัสดีทุกคน บางนา
อ๋ออยู่ตรงนั้นแหละ ฉันได้ยินแล้ว ขอโทษทีนะ
เอกสารที่ให้ทำมาเสร็จไหม ให้หัวหน้าเซ็นหรือยัง
เออเสร็จแล้วเสร็จแล้ว แต่ว่าฉันยังไม่ได้ให้หัวหน้าเซ็นนะ เดี๋ยวฉันส่งไฟล์ให้เธอปริ้นแล้วก็ฝากให้หัวหน้าเซ็นให้หน่อยได้ไหม
ขอบใจนะ ทุกคนเที่ยงแล้วไปกินข้าวกัน ฟ้าแกทำงานเสร็จยัง
ฉันยังไม่เสร็จเลยอ่ะ แกไปก่อนเลย
งั้นเหรอ ฝากซื้ออะไรไหมอ่ะเดี๋ยวฉันซื้อมาให้
ไม่ต้องอ่ะ เดี๋ยวฉันสั่งเอา ทำงานก่อนนะ
หมวย วันนี้แกไปกินข้าวที่ไหนอ่ะฉันไปด้วยสิ
เออ วันนี้ฉันไปธุระข้างนอกอ่ะแก ฉันจะพาบางนาไปซ่อมโทรศัพท์
เออใช่ใช่ อี ฉันเห็นแล้วขยงอะเธอฉันว่าเราต้องไปบอกให้หัวหน้ารู้แล้วแหละ
เออ จะรับคนเป็นเอดส์เข้ามาทำงานร่วมกับเราได้ไงอ่ะ อิฉันไม่เอาหรอกนะ
เนี่ย อุ๊ยแก ข้าวเที่ยงเป็นไงบ้างอะวันนี้เร็ว
อร่อยมาก
พวกนั้นรู้ได้ไงเนี่ย ฟ้า แกใช่ไหมที่บอกกับทุกคนว่าฉันเป็นเอดส์อะ
เปล่า ฉันไม่ได้พูดนะ
แกโกหกเรื่องนี้มีแต่แกคนเดียวที่รู้ไม่งั้นคนอื่นเขาจะรู้เรื่องได้ไง ฮะฟ้า
อย่ามาแตะตัวฉันนะ ถอยไปห่างๆเลย
นี่แกไปพูดจริงๆใช่ไหมอะ
เออ ฉันพูดเองแหละ
ทำไมแกทำแบบนี้อะฉันเป็นเพื่อนแกนะไหนแกบอกจะไม่บอกใครไง
แกต้องรู้ตัวนะพึ่งว่าโลกนี้มันน่ารังเกียจ ทุกคนเขาต้องรู้ว่าแกเป็นอะไร ถ้าแกเอาไปติดคนอื่นจะทำยังไง
แต่ว่าโรคนี้มันรักษาได้นะ มันมียาให้กินอยู่ ฉันไม่เอาไปติดใครง่ายๆหรอก
ไม่รู้อ่ะ คงไม่มีใครอยากยุ่งกับแก ฉันก็ขออยู่ห่างๆนะ
หนูคงอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วค่ะหัวหน้า
ฉันเข้าใจนะ เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับเธอ ขอให้เธอโชคดีแล้วก็เจองานใหม่ที่ดีกว่านะ ฉันเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณนะคะหัวหน้า ฉันขอตัวก่อนนะคะ หายไปไหนวะ หรือว่าจะเปลี่ยนเบอร์ เลิกกันไปตั้งนาน อย่ามาทำให้ชีวิตฉันพังแบบนี้นะ
แกต้องรู้ตัวนะพึ่งว่าโลกนี้มันน่ารังเกียจทุกคนเขาต้องรู้ว่าแกเป็นอะไรถ้าแกเอาไปติดคนอื่นจะทำยังไง
แต่ว่าโรคนี้มันรักษาได้นะ มันมียาให้กินอยู่ ฉันไม่เอาไปติดใครง่ายๆหรอก
ไม่รู้อ่ะคงไม่มีใครอยากยุ่งกับแก ฉันก็ขออยู่ห่างๆนะ
ฉันไม่รู้จะอยู่ไปทำไมล่ะ ไม่มีใครต้องการคนแบบฉันหรอก
พึ่งทำงานมาเหนื่อยไหมลูก
เปล่าค่ะ หนูแค่เหนื่อย
กลับมาพักผ่อนที่บ้านไหม แม่คิดถึงหนูนะ อยู่คนเดียวเหงาเหงา
เดี๋ยวหนูกลับไปหานะ ให้หนูเคลียร์งานตรงนี้ก่อน ฉันจะสู้ต่อ ฉันจะสู้เพื่อแม่ สวัสดีค่ะ แม่ค้าใหม่นะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ วันนี้เพิ่งจะมาไลฟ์สดขายของเสื้อผ้านะคะ สวัสดีคนดูสามร้อยคนนะคะ คนดูเยอะมากเลย ขอบคุณนะคะที่อุดหนุน ออเดอร์เข้ามาเพียบเลยอะฝากกดหัวใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ใครรับเซฟมาได้เลยนะคะ เป็นเสื้อแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นแบบข้างในเป็นตะข่ายตะข่ายแบบนี้นะคะ ทุกคนคะ เดี๋ยววันนี้เพิ่งขอปิดไลฟ์ก่อนนะคะ นี่ฉันแย่ขนาดนี้แล้ว พวกแกยังซ้ำเติมฉันไม่หยุดอีกเหรอ จะให้ฉันตายเลยหรือไง แม่
พึ่งสบายดีไหมลูกแม่เห็นเงียบไปเลย
หนูไม่ค่อยสบายอะค่ะแม่
เราไม่ไปทำงานเหรอเป็นอะไรอ่ะทำไมไม่บอกแม่
ไม่ได้ไปค่ะวันนี้หนูลาป่วย แม่เป็นไงบ้างอะ มีเงินใช้ไหม ให้หนูส่งไปให้เปล่า
เก็บไว้เถอะแม่ใช้ไม่เยอะหรอก เอาไว้มาหาแม่นะลูก
ยังไงหนูจะไม่มีวันให้แม่ลำบากหรอกนะ
แม่รู้แม่โชคดีมากเลยนะที่มีลูกอย่างพึ่ง
จ้ะแม่ หนูก็จะทำให้แม่รู้สึกโชคดีที่มีลูกแบบหนูนะ หนูคิดถึงแม่นะ
เจ้าเด็กขี้แยไม่สบายก็เลยงอแงสินะ แม่ก็คิดถึงลูกนะไม่ต้องร้องนะลูก
ไว้หนูจะไปหา แล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะแม่ ฉันต้องเผชิญกับมันให้ได้ สวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจให้อยู่กับมันให้ได้ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ขอบคุณมากนะคะทุกคน ยังอยู่กับแฟนไหม ไม่แล้วค่ะ เลิกกันไปตั้งนานแล้ว ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ เดี๋ยววันนี้เพิ่งจะไลฟ์สดราคาพิเศษเลยค่ะ ตัวนี้นะคะทุกคนน่ารักมากเป็นเดรสสีแบบนี้นะคะ มีกางเกงขายาวด้วยค่ะ กางเกงขายาวตัวนี้นะคะ เป็นไซส์ เอ็ม ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะทุกคน ใครรับเซฟมาได้เลยนะคะ สวยมาก
หมวยแกดูดิ พักหลังเพิ่งมันผันตัวไปเป็นแม่ค้าออนไลน์ ขายดีขึ้นเยอะเลยเนาะ
แม่ค้าเป็นเอดส์แบบเนี้ยคนกล้าซื้อได้ยังไงอ่ะยังขายออกอยู่อีกเหรอ
เออ ฟ้า แกเพื่อนสนิทมันอะได้ติดต่อมันบ้างหรือเปล่า
ไม่อ่ะ ฉันไม่อยากติดต่อมันหรอก กลัวติด
เนี่ย แล้วเสื้อผ้าแม่ค้าเป็นเอดส์อะใส่แล้วมันจะติดไหมเนี่ย
คนอุดหนุนนี่ก็แปลกเนาะให้กำลังใจมันทำไมอ่ะขายได้เงินเยอะกว่าเราอีกมั้ง โอ้โห
โห ได้เงินเยอะมากเลยอะ อาทิตย์หน้ากลับไปหาแม่ดีกว่า ฮัลโหล
ฮัลโหลพึ่ง กิจเองนะ
ไอสารเลวไอชั่ว แกยังมีหน้าโทรมาอีกเหรอ
เดี๋ยวสิพึ่งด่ากิจทำไมอ่ะ ก็กิจเห็นพึ่งกำลังไลฟ์สดกิจรู้แล้วนะว่าพึ่งเป็นอะไรอ่ะ
ก็ต้องด่าสิเพราะแกเอาโรคร้ายมาติดฉันแกทำให้ชีวิตฉันพังแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมากล่าวหากันได้ไงอ่ะเราก็เลิกกันไปนานแล้วนะและกิจก็ไม่ได้เป็นโรคนี้ด้วย
ถ้าแกไม่เป็นแล้วฉันจะติดมาจากใครฉันคบแกคนเดียวไม่เคยนอกใจ
ไม่ใช่ กิจไม่ได้เป็นจริงๆกิจเพิ่งไปตรวจสุขภาพเมื่อเดือนก่อนเอง ตอนแรกกิจก็นึกอ่ะพึ่งอาจจะติดมาจากแฟนใหม่หรือเปล่า
ตั้งแต่เลิกกับแกฉันก็ไม่มีใคร ถ้าแกไม่ติดแล้วฉันจะไปติดมาจากไหน
กิจว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆอ่ะพึ่งลองไปตรวจดูอีกรอบไหม
ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ มันเป็นความผิดพลาดของทางแลบเองที่สลับผลตรวจผิด
ตกลงฉันไม่ได้เป็นเหรอคะ
ครับ ผลเลือดเป็นปกติ
นี่คุณรู้ไหมอะความผิดพลาดของแลบคุณเกือบทำให้ชีวิตฉันพินาศเลยนะ
ขอโทษนะครับ อย่าเอาเรื่องกับทางแลบเราเลย ผมขอร้อง
เอาเถอะค่ะ อย่างน้อยมันก็เป็นบทเรียนในชีวิตฉัน ฉันจะได้รู้ว่าฉันควรตัดอะไรไป ฮัลโหลค่ะแม่ เดี๋ยวสิ้นเดือนหนูไปรับแม่มาอยู่ด้วยกันนะ ตอนนี้หนูเปลี่ยนงานแล้ว ค่ะ ก็คนเก่งของแม่ไง แม่คะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ
เป็นไงบ้างพึ่ง พวกฉันมาเยี่ยมอ่ะ
ฉันรู้ข่าวเธอแล้วนะ ยินดีด้วยที่ไม่ได้เป็นอะไร พวกฉันขอเข้าไปหน่อยได้ไหม
ขอบใจนะ แต่เรื่องเข้าบ้านฉันไม่สะดวกอะ่ะ มีอะไรก็คุยกันตรงนี้แหละ
ชีวิตแกดีอ่ะ เป็นแม่ค้าได้เงินเยอะ สอนฉันขายออนไลน์บ้างได้ไหม ฉันอยากออกมาเป็นแม่ค้า
อ้าว แล้วบริษัทพวกแกล่ะ
บริษัทใกล้จะปิดตัวแล้วอะแก ฉันได้ยินมาว่าผลประกอบการไม่ดี
ใช่ พวกเราก็เลยต้องปรับตัว ฉันทำร้านค้าออนไลน์อ่ะ ขอให้แกมาช่วยโปรโมทเพจให้หน่อยได้ไหม
เพิ่งช่วยฉันหน่อยนะ พวกฉันลำบากจริงๆ
นี่พวกแกจำไม่ได้แล้วเหรอ ว่าพวกแกเคยรังเกียจฉันตอนที่ฉันเป็นเอดส์อะ มันไม่ทุเรศไปหน่อยเหรอ ในวันที่ฉันต้องการพวกแก พวกแกกลับรังเกียจฉัน แต่พอฉันมีทุกอย่าง พวกแกก็จะมาขอความช่วยเหลือฉันอย่างเงี้ยเหรอ
แกฉันขอโทษนะ พวกเราสำนึกผิดแล้วอะฉันไม่น่าทำแบบนั้นเลย
ลองฉันไม่มีวันนี้สิ พวกแกก็คงจะเข้ามาซ้ำเติมฉัน เหมือนกับที่พวกแกทำในไลฟ์สดอะอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ ที่พวกแกมาคอมเมนต์อะ
ฉันเปล่านะ บางนานุ่นมันบอกให้ฉันทำอ่ะ
ฉันเปล่านะ ฟ้าตั้งหาก
พวกแกนั่นแหละ อิจฉาพึ่งที่มันกำลังจะได้ดีแบบนี้ พึ่งอ่ะเพื่อนฉัน
หยุดพูดเลย คนที่น่ารังเกียจอะก็คือพวกแกต่างหาก ไม่ใช่คนที่เป็นโรคหรอก ฉันอุตส่าห์ลืมพวกแกไปแล้วนะ อย่าให้ฉันต้องเอาพวกแกไปประจานเลย เอาให้ทุกคนรู้ว่านิสัยพวกแกเป็นยังไง เอาไหม
พึ่งฉันขอโทษ อย่าโกรธพวกฉันเลยนะ
พวกแกออกไปได้แล้ว รู้ไหม มีเพื่อนแบบพวกแกยิ่งกว่าเชื้อโรคหลายๆอีก ออกไป